ครับ
โอ้แน่นอนครับ ถ้าพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะฮะหรือว่ารับรู้นะครับ ทุกอย่างครับ ถ้าเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วเนี่ย อันอื่นเนี่ยมันจะตามมา ถึงเราจะเก่งกาจขนาดไหน เรียนเก่งมีความรู้นะครับ ฉลาดเฉลียว แต่ถ้าสุขภาพร่างกายเราอ่อนแอ เราต้องไป นอนโรงพยาบาลเจ็บไข้ได้ป่วยเงี้ยมันก็ทำให้สิ่งที่เรามีทั้งหมดเนี่ยสูญไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเริ่มแรกที่สุดก็คือว่าเราต้องเสริมสร้างตัวเองเราให้แข็งแกร่งก่อน ถ้าตัวเราแข็งแกร่งแล้ว เรื่องอื่นๆเนี่ยมันจะเสริมมาเอง เช่นเราไปศึกษาหาความรู้ต่างๆเนี่ยเพื่อจะใช้ตัวของเราเนี่ยไป support ในเรื่องต่างๆ ไม่ใช่เป็นเรื่องหน้าที่การงานของเราหรือผู้คนต่างๆ ในกระทรวงมหาดไทยเนี่ยทุกคนก็ทราบดีนะครับ มีทั้งส่วนราชการส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ในส่วนกลางก็มีกระทรวงเนี่ยที่มีท่านรัฐมนตรีปลัดกระทรวงเนี่ยคอยดูแลบังคับบัญชาและมีอธิบดีนะต่างๆ ที่มีงานฟังก์ชันแต่ละที่ แต่พอในต่างจังหวัดแล้วเนี่ยเรามีผู้ว่าการจังหวัดนะครับ มีนายอำเภอ มีกำนันผู้ใหญ่บ้าน อันนี้เป็นคนที่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเหล่านี้ถ้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ยประเทศชาติเราเนี่ยก็ไม่ต้องสูญเสียเงินในการที่จะต้องไป บำบัดรักษา หรือใช้เงินเนี่ยไปการที่จะดูแลผู้เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ เอาเงินที่จะต้องทำในเรื่องเกี่ยวกับ สุขอนามัยหรือสาธารณสุขต่างๆเนี่ยมาทำด้านอื่นลงทุนด้านสาธารณูปโภคด้านอื่นได้มากมาย อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับ แล้วก็อยากบอกนะครับ แต่ว่าถ้าไปเรื่องในอดีตเลยนะครับ ในเขาเรียกว่าอะไร ถ้าใครอ่านนิยายนะครับมาอ่านตำราโบราณเนี่ยโอ้โหเขาบอกไอ้เรื่องสามก๊กนะฮะคนที่อยู่สุดท้ายเนี่ยคือซูมาอี้ซูมาอี้เขาไม่ตาย คนอื่นโอ้โหมีอำนาจมากมายนะครับก๊กนู้นก๊กนี้ก๊กนั้น แต่คนเนี้ยก็เติบโตมาเรื่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆแต่ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรง สุดท้ายเป็นผู้ชนะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็อยากจะฝากว่าเนี่ยทุกคนเนี่ยถ้ามีร่างกายแข็งแรงแล้วทุกอย่างจะดีตาม
มีคำนี้ครับท่านที่เขาบอกว่าถ้าประชาชนในประเทศแข็งแรงแล้วเนี่ยสุขภาพประเทศของเราจะแข็งแรงด้วยในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารคำนี้มันมีข้อเท็จจริงมากน้อยแค่ไหนครับ
แน่นอนนะฮะที่ผมเรียนนะครับว่าคือประเทศเราเนี่ยก็ถ้าเปรียบเสมือนคนเนี่ยนะครับเราก็ผ่านอะไรมามากมายนะครับผ่านเขาเรียกว่า วิวัฒนาการมามากเยอะแยะนะครับผ่านยุคอาณานิคมผ่านสงครามโลกนะฮะแต่ว่าถ้าเราเนี่ยมีความเข้มแข็งแล้ว มี ความเขาเรียกว่า ร่างกายที่ดีของประเทศเราเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยยืนหยัดอยู่ได้นะก็เหมือนคนเนี่ยคนเราเนี่ยถ้าเกิดเรา มีสุขภาพร่างกายที่ผมเรียนไปแล้วที่ดีนะครับเราก็จะยืนหยัดอยู่ได้ในทุกสภาวะนะครับประเทศเราเนี่ยเมื่อทุกคนเนี่ยรวมตัวกันเนี่ยก็เป็นชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่จังหวัดไหน 76 จังหวัดรวมถึงกรุงเทพมหานครพี่น้องประชาชนที่เติบโตขึ้นมาตั้งแต่เด็กจนคนสูงวัยเนี่ยถ้าเขาทุกคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่ดีนะครับแล้วก็ไม่เป็นภาระของประเทศเนี่ยประเทศมันก็เข้มแข็งไปเองประเทศก็จะทำด้านอื่นไปทำเรื่องเกี่ยวกับการแข่งขันด้านเศรษฐกิจทำเรื่องการพัฒนาเรื่องเทคโนโลยี AI ต่างๆนะครับที่มันโลกมันก้าวไกลแล้วเราก็มีกำลังที่จะไปทำเรื่องเหล่านี้แต่ถ้าเรามีคนที่อ่อนแอโอ้เจ็บอ่อนแอเงี้ยโอ้บุคลากรของเราก็ต้องไปเสียเวลากับการดูแลนะครับ ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปการดูแลผู้ป่วยติดเตียงเงี้ยมันก็ลำบากนะครับ
แน่นอนครับว่าการเป็นข้าราชการ จะดูแลประชาชนให้ได้ดีตัวเราเองก็ต้องแข็งแรงอันนี้ผมอยากจะขอถามเคล็ดลับท่านสักนิดนึงครับในการดูแลบริหารจัดการร่างกายตัวเองให้แข็งแรง
ครับก็ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วตั้งแต่เด็กนะครับผมเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นนักกีฬาโรงเรียนนะครับเป็นนักฟุตบอลเป็นนักวิ่งนะครับของโรงเรียนแต่พอโตขึ้นมาเนี่ยเวลามันก็เริ่มน้อยลงนะครับเกี่ยวกับเราต้องทำงานมากขึ้นแต่ว่าผมก็ ทุกครั้งนะที่มีโอกาสเนี่ยเราก็จะไม่ใช้อะไรเครื่องช่วยนะครับในตัวเราเราก็จะเดินไปทุกที่ ขึ้นบันไดขึ้นตึกหลายๆชั้นเนี่ยผมก็จะเดินขึ้นเดินลงไม่ใช้ลิฟต์ไม่ใช้อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกได้ออกกำลังกายไปในตัวของการทำงานเราลงพื้นที่ต่างจังหวัดนะเขาบอกให้เดินเป็น19,000ผมก็เดินทุกวันเนี่ยเกือบ19,000แต่ถ้ามีเวลาเนี่ยเพื่อนชวนไปเล่นฟุตบอลผมก็จะไปอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมคิดว่าไอ้เรื่องแบบเนี้ยเราไม่รู้เพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันจะเกิดขึ้นโดยที่บางทีเราไม่รู้ตัวมันอยู่ข้างในเราเราก็พอหมั่นไปตรวจสุขภาพประจำปีบ้างอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับทานอาหารที่หมอแนะนำบ้างนะใครเตือนก็ไม่เชื่อแต่หมอเตือนนี่เชื่อทันทีอะไรเงี้ยเป็นต้นนะ
สุดท้ายครับอยากจะให้ท่านได้เชิญชวนทั้งประชาชนเองแล้วก็ทั้งข้าราชการในกระทรวงครับมาร่วมกิจกรรมในการออกกำลังกายปีนี้เป็นปีที่11แล้วครับท่าน
ครับก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนครับกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับเป็นกระทรวงที่ก็มีทุก องค์พายพอยู่ในทั่วประเทศครับสิ่งที่เราได้ส่งเสริมในวันนี้นะครับ อย่างแรกสุดเนี่ยท่านถ้าทุกคนได้รับรู้ก็คือว่าเราก็ เพื่อที่จะสนองพระคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีก็จะเห็นว่าท่านทรงเป็นนักกีฬาอย่างแท้จริงนะครับเนี่ยท่านเพิ่งเสด็จไปภูฏานนะฮะท่านก็ทรงขับเครื่องบินด้วยพระองค์เองนะแสดงว่าท่านต้องมีสุขภาพที่ดีนะครับมีสายตาที่นะครับ ปกตินะครับที่สามารถที่จะบังคับเครื่องบินที่ลง สนามบินที่เขาว่ายากที่สุดในโลกใบนี้นะครับอันนี้ครับสิ่งที่กระทรวงมหาดไทยได้สนองพระเดชพระคุณและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราคิดว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกับเรามากนะครับก็คือเรามีกำนันผู้ใหญ่บ้านดังนี้คนเหล่านี้จะเป็นคนที่จะสื่อสารแล้วก็จะบอกให้พี่น้องประชาชนได้ช่วยกันนะ มาร่วมนะครับในกิจกรรมนะครับแสงรวมใจไทยใจทั้งชาตินะครับเนี่ยถ้าให้เราเนี่ยได้สามารถที่จะ เสริมสร้างสุขภาพตัวเองให้ดีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่คิดว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ย ยืนหยัดมาตลอด 11 ปีเนี่ยก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยที่จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศเนี่ยได้เติบโตด้วยสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็จะเป็นรุ่นสู่รุ่นนะครับก็จะเปลี่ยนผ่านรุ่นไปคนที่ แก่แล้วนะครับที่อายุมากแล้วแต่สุขภาพยังดีอยู่ก็จะใช้สมองตัวเองหรือว่าใช้บทเรียนประสบการณ์ตัวเองเนี่ยบอกลูกหลานนะครับคนที่ลูกหลานที่เติบมาเนี่ยก็มีพลังกายที่เข้มแข็งแข็งแรงเนี่ยก็สามารถจะเป็นกำลังในการที่ทำให้ประเทศเราเนี่ยพัฒนา ต่อไปได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยให้ความสำคัญนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะส่งเสริมไปชั่วกาลปาวสานประมาณนี้ครับน่าเป็นอย่างนั้นนะ การเดินวิ่งปั่นครั้งที่ 11 เนี่ยครับเป็นโครงการที่ต่อเนื่องยาวนานนะครับแล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆนะครับ คนที่เข้าร่วมก็มากขึ้นเรื่อยๆนะโดยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในคนที่จะเป็นสื่อกลางในการที่เชิญชวนพี่น้องประชาชนเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นหน้าที่หลักของเรานะครับยิ่งมาเยอะๆมันก็ยิ่งให้เราเห็นว่าโอ้เนี่ยการที่เราได้ออกกำลังกายเนี่ยมันจะช่วยนะครับในสุขภาพของเรานะครับให้ดีขึ้น
ครับครับ